ของเราทุกคน โอ้โหอุ้ยปลาช่อนครับทุกคน ยกก็ติดตัวเลขเลยครับปลาปลาช่อน ทุกคน มีครับผม มีโอ้โห ปลานิลครับ นี่ครับทุกคน ปลานิลแล้วครับผมทุกคน อือหือ ตัวเท่านี้ยังติดเลยครับทุกคนปลาช่อน เก้าเซน โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่หลาม อ่ะครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน อ่ะครับก็สวัสดีช่วงสายๆนะครับตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็อ่าผมใส่ตาข่ายดักปลาเก้าเซนไว้นะครับทุกทุกคนก็เมื่อวานนะครับมาใส่ทิ้งไว้แล้วก็เขาก็มาอ่าขุดนะครับขุดให้น้ำระบายลงไปในคูหรือว่าลงไปในท่อนะครับก็เมื่อวาน น้ำเยอะนะครับวันนี้ก็น้ำก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ตาข่ายของเราก็คือ กัดของเราลอยเลยครับทุกคนเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับกัดเก้าเซนหรือว่าตาข่ายเก้าเซนนะครับทุกคนเอาไปเลขกันเลยครับผม ก็ ยังหายไข้ไม่ดีนะครับทุกทุกคน เป็นหวัดนะครับ ไปครับ ก็ไม่อยากอ่า นั่งนอนนั่งนอนอยู่บ้านนะครับออกมาหา ปลาดีกว่านะครับหาอยู่หากินนะครับทุกคน <coughs> ไม่ได้ออกมาก็ เบื่อ นะครับ <coughs> ธรรมดานะครับบ่าวจักรชอบ หาปลา ไม่สบายก็นอนนั่งนอนนั่งนอนอยู่บ้านเบื่อ อ่ะนี่ครับตาข่ายของเราทุกคน โอ้โหอุ้ยปลาช่อนครับทุกคน ยกก็ติดตัวเลขเลยครับปลาปลาช่อน แต่ว่านั่นแหละครับตัวนิดเดียวติดได้ไง ดูครับทุกคนปลาช่อนตัวเลข อืม อืมที่มันติดมาครับ ก็ยังดีครับ ปลาช่อน ลุ้นกันต่อครับ กัดเก้าเซน ได้มาหนึ่งแต้มหนึ่งตัวเลยครับทุกคน หมายนี้จะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็น่าจะอ่ะเก็บนะครับ ดูครับทุกคนน้ำแห้ง อืมดูครับน้ำแห้ง โอ้เมื่อวานผมก็ให้มันจมน้ำแล้วนะครับแต่ว่าดูครับน้ำลดลงไปเยอะเลย นะครับ ทุกคน มีครับผมมีครับทุกคนดิ้นน้ำบานเลยครับ ทุกคน ปลาอะไรครับผมปลาอะไรครับผม น่าจะไม่พ้นปลานิลอีกแล้วครับทุกคนจริงๆด้วยครับปลานิล จริงด้วยครับทุกคนปลานิลโอ้โห ปลานิลครับ นี่ครับทุกคน ปลานิล ใสสวยเลยครับปลานิลแต้มที่สองของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ได้กินปลาอยู่ครับทุกคน โอเคนะครับ ได้กินปลาอยู่นะครับทุกทุกทุกคน อ๋ออ๋อ หนูน่าจะมีอีกครับทุกคน โอ้ยปลาอะไรครับทุกคนปลาอะไรครับผม ปลาอะไรครับทุกคน ปลาช่อนอีกแล้วครับผมทุกคน อือหือ ตัวเท่านี้ยังติดเลยครับทุกคนปลาช่อน เก้าเซน โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่หลาม โอเคนะครับ เอาลุ้นกันต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ได้มาสามแต้มแล้วครับ ปลาช่อนสองตัว โอ้ยทุกคนหอย หอยครับ หอยเชอรี่ อืมติดจริงๆครับหอยเชอรี่กับกัด อืมนี่รอยหลุดครับทุกคน หลุดแน่นอนนะครับแบบนี้ อืมดูครับ ตาข่าย เป็น ขุยเลยนะ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับทุกคน น่าจะจะหมดแล้วครับ น่าจะไม่มีแล้วครับทุกคน อืมไม่มีแล้วครับ ทุกคน หมดแล้วนี่ <coughs> ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ผมจะเก็บนะครับทุกคนเก็บขึ้นนะครับตาข่าย เก้าเซนก็ได้ อ่าเดี๋ยวก็ดูผลงานกัน ข้างบนก็แล้วกัน นะครับผม อ่าครับทุกคนก็มาดูผลงานกันนะครับนี่ครับปลาที่ว่า อ่าได้จากการ ดูตาข่ายนะครับเก้าเซน ก็งงหมดเลยนะครับทุกคนปลาช่อนไซส์ขนาด อ่า สองนิ้วติดมาได้ไงนะครับ ก็น่าจะมันไปอ่าเอาปากไปคาบนะครับคาบตาข่ายนะครับเพราะว่าสองตัวที่ได้ก็คือไปคาบตาข่ายไว้นะครับแล้วก็ อ่ามันปล่อยไม่ได้ก็เลยติดนะครับ ก็ได้ปลานิลหนึ่งตัวนะครับก็ลอยหลุดไปก็ประมาณสองตัวนะครับทุกคนก็ถือว่า มีแต้มมีผลงานนะครับให้ ให้ชมกันนะครับก็ได้กับข้าวนะครับ หาอยู่หากินนะครับทุกคนดีกว่านอนอยู่บ้านนะครับถ้าว่านอนอยู่บ้านก็ไม่ได้กินปลา นะครับ ก็ยังหายหวัดไม่ดีนะครับยังยัง เจ็บคออยู่อีกนะครับทุกคนยังมีหวัดยังมีไข้อยู่นะครับแต่ว่าออกมาหาปลาก็ได้กับข้าวนะครับเพราะว่าปลาก็หมดแล้วนะครับ ที่บ้านอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องลากันก่อนนะครับส่วนตาตาข่ายก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมว่าจะเก็บนะครับแต่ว่าอ่ะค่อยเก็บก่อนดีกว่าเผื่อว่าพรุ่งนี้ อ่ะยัง มีลุ้นนะครับเผื่อว่า ยังได้นะครับทุกคนก็รอมาลุ้นกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับตาข่ายเก้าเซนของเราเผื่อว่าได้กับข้าวได้กับข้าวนะครับเอาก็สำหรับ อ่าวันนี้นะครับทุกคนก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานเหมือนเดิมนะครับทุกคนสามตัวก็ได้ที่ทอดนะครับได้ที่แกงนะครับทุกคนถ้านอนอยู่บ้านก็คงไม่ได้กินปลานะครับผมเอากลับนะครับผม